สวัสดีครับทักทาย say hi 안녕하세요 你好 こんばんはทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการดีๆ อีกหนึ่งรายการที่ยิ่งใหญ่และกำลังจะมีคนดูเยอะที่สุดในอนาคต กับรายการ NewsBeat จังหวะจีดจีดจีดของคนฟังเพลงนะฮะและมาอยู่กับผมไผ่ปฏิพัฒน์ช่วยเจริญนะฮะหนุ่มหล่อหน้าตาดีมีเวลาให้รักเด็กไม่กินเผ็ดปลูกต้นไม้ สุขภาพแจ่มใสพลานามัยสมบูรณ์กับหลากหลายเรื่องราวอัปเดตข่าวสารในวงการเพลงไทยนะครับวันนี้บอกได้เลยว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับข่าวสารของเราเนี่ยแน่นเอียดเลยนะฮะแล้ววันนี้จะมีอะไรกันบ้างไปพบกับช่วงแรกของเราเลยกับช่วงนี้ Beat Up มาเริ่มกันที่ข่าวสาวๆนะครับที่จะทำให้หัวใจของเรากระชุ่มกระชวยต้อนรับวันอาทิตย์กันบ้างดีกว่านะฮะตอนนี้ 5 สาววงคับซีเขามีกิจกรรมดีๆนะครับกับแดนถอดไม่ถอดโยกย้ายสายสะบัดเซ็กซี่บทขยี้หัวใจนะครับกิจกรรมง่ายๆเพียงคุณถ่ายคลิปวิดีโอเต้น cover เพลงถอดไม่ถอดกับ 5 สาววงคับซีนั่นเองครับ และงานนี้นะครับจะเต้นแบบกลุ่มหรือเต้นแบบเดี่ยวก็ได้นะครับเพียงถ่ายคลิปวิดีโอเต้น cover หรือว่าเต้นในสไตล์ของคุณนะครับเพียงแค่มีใจรักในการเต้นและที่สำคัญคุณจะต้องเต้นแบบเซ็กซี่บทขยี้หัวใจของเราด้วยนะครับลุ้นเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 30,000 บาทนะฮะกับเพลงถอดไม่ถอดจาก 5 สาววงคับซีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวไผ่ขอเวลาไปซ้อมสักแป๊บหนึ่งนะครับเผื่อจะได้ลุ้นกับเขาบ้าง ห่างหายไปถึง 4 ปีด้วยกันนะครับ แต่ตอนนี้วง Slur เขากลับมาแล้วพร้อมกับอัลบั้มที่ 4 ในสไตล์ Live Session นะครับ และที่สำคัญเนี่ยปล่อยมา 2 งานเพลงติดๆกันเลย นั่นก็คือเพลง Hey เธอ กับเพลงหากใจนั่นเองครับ
เธอ ให้เธอ รู้ว่าเธอ รู้ว่าเธอ หากใจ เจ็บและเสียน้ำตา กับใคร คงไม่นาน หากเธอ
และเขาก็หายไปอีกเกือบ 2 เดือนด้วยกันนะครับ กว่าจะปล่อยซิงเกิลที่ 3 ในสไตล์ Live Session นะครับ กับเพลงไม่เหมือน แต่ว่าเพลงนี้เนี่ยมีความพิเศษอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งพี่บู้วง Slur ของเราปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าเล่นเบสโซโล่กันอย่างเมามันนะฮะน้ำลายไหลกันเลยตรงนี้ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นมือกีตาร์นะครับ กับเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับว่านะฮะชีวิตของเราต้องมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะช้าจะเร็วชีวิตของเราต้องเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนครับ
ถ้าเธอต้องเจอเธอต้องเจอเรื่องราวเดิมๆที่เธอต้องเจอมันอยู่อย่างนั้น ทุกวันที่ตาของเธอจ้องมองเรื่องราวเดิมๆที่เธอต้องมองมันอยู่อย่างนั้นแต่ความจริงของเราไม่แน่นอนคงสักวันที่ใครมีคำตอบเคยเหมือนเดิมไม่ช้าต้องเปลี่ยนไปไม่เหมือนเคยเธอเองก็ต้องเข้าใจเคยเหมือนเดิมไม่ช้าต้องเปลี่ยนไปเอง ถ้าเธอต้องเจอเธอต้องเจอเรื่องราวเดิมๆที่เธอต้องเจอมันอยู่อย่างนั้น ทุกวันที่ตาของเธอจ้องมองเรื่องราวเดิมๆที่เธอต้องมองมันอยู่อย่างนั้นแต่ความจริงของเราไม่แน่นอนคงสักวันที่ใครมีคำตอบเคยเหมือนเดิมไม่ช้าต้องเปลี่ยนไปไม่เหมือนเคยเธอเองก็ต้องเข้าใจเคยเหมือนเดิมไม่ช้าต้องเปลี่ยนไปเอง เธอได้ยินไหม เธอเข้าใจไหม เธอได้ยินไหม เธอเข้าใจไหมเคยเหมือนเดิมไม่ช้าต้องเปลี่ยนไปไม่เหมือนเคยเธอเองก็ต้องเข้าใจเคยเหมือนเดิมไม่ช้าต้องเปลี่ยนไปเอง เคยเหมือนเดิมไม่ช้าต้องเปลี่ยนไปไม่เหมือนเคยเธอเองก็ต้องเข้าใจเคยเหมือนเดิมไม่ช้าต้องเปลี่ยนไปเอง
ใครจะไปเขาค้อยกมือขึ้นนะครับสำหรับไผ่เนี่ยไม่พลาดแน่นอนแล้วก็อยากไปนะครับเดี๋ยวยกให้2มือเลยนะฮะยิ่งเราไปสัมผัสกับนะครับบรรยากาศต้อนรับลมหนาวในช่วงปลายปีแบบนี้นะฮะแล้วก็ได้ดนตรีเพราะๆเนี่ยมาฟังจะทำให้เรายิ่งฟินเวอร์เฟอร์บี้ไปกันใหญ่นะครับใครที่ไม่อยากพลาดไปมันกันได้เลยกับ Overcoat Music Festival 2014 ครับ
สวัส Overcoat Woohoo!
ซึ่งเป็นมหกรรมดนตรีที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งสถานที่จัดงานของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ amphitheater นะครับ ผู้ชมที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยจะไม่บดบังนะครับ ผู้ชมที่อยู่ด้านหลังเป็นอันขาด ซึ่งปกติตามคอนทั่วไปนะครับ ใครอยู่ด้านหน้าแล้วก็สูงๆนี่นะครับ ด้านหลังนะฮะ ถ้าเกิดตัวลดลงมาอย่างนี้ มองไม่เห็นเวทีอย่างแน่นอน แต่ไปเทศกาลดนตรี Overcoat Music Festival 2014 ไม่ต้องกลัวนะครับ เราจะได้ไปสัมผัสกับดนตรีเพราะๆแล้วก็อากาศหนาวอุณหภูมิเฉลี่ย 8-18 องศากันเลย และใครนะครับที่อยากไปมันกับเทศกาลดนตรีดีๆ แบบนี้นะครับ สามารถไปซื้อบัตรได้เลยวันนี้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา และวันที่ 6 ธันวาเราจะได้ไปรับลมหนาวนะฮะแล้วก็ฟังเพลงเพราะๆกันนะฮะรับรองว่าเสียงเพลงจะดังก้องกังวานทั่วเขาค้อครับผม ไปปีนเขากันมาแล้วนะฮะถึงเวลานะครับไปลงทะเลกันบ้างดีกว่านะครับกับเทศกาลดนตรีที่จัดไม่ไกลจากกรุงเทพรับรองว่าขับรถไปแป๊บเดียวถึงแน่นอนนะฮะกับเทศกาลดนตรีนะครับ Flick Fun Fest Music Festival นะครับทะเลหนาวขาวโสดนะครับชื่อตอนของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยโสดจริงเสื้อดำขำๆเสื้อขาว
Let's dance, 'cause tonight we're fire. Break out, go straight to the top. Let's dance.
ความบอกในกวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีวัน คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง
และเราจะได้รู้กันนะครับว่าทะเลหน้าหนาวเนี่ยจะหนาวแล้วก็ขาวแค่ไหน 6 ธันวาคมนี้ไปซื้อบัตรกันได้เลยนะครับ ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเราไปมันกันแน่นอนกับ Flick Fun Fest Music Festival ทะเลหนาวขาวโสดกับชื่อตอนของเขานะครับ โสดจริงเสื้อดำขำๆเสื้อขาว เอ๊ะแต่ว่าอย่างผมเนี่ยจะใส่เสื้อดำหรือเสื้อขาวไปดี เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่ต้องใส่ไปเลยดีกว่านะครับง่ายกว่าถอดเลยดีกว่า ทิ้งท้ายไปด้วยวงร็อกสุดกวนแล้วก็สุดแนวนะฮะสำหรับวงที่มีซิงเกิลมาให้เราฟังอย่างต่อเนื่องนะฮะกับวง The Jukk ซึ่งตอนนี้เขามีซิงเกิลล่าสุดออกมาอยากจะชวนคนอกหักมาหนีเข้าป่ากันครับด้วย sound อันเป็นเอกลักษณ์ของ The Jukk นะครับท่วงทำนองดนตรีจังหวะเนี่ยไม่ช้าหรือไม่เร็วจนเกินไป เนื้อเพลงเนี่ยเราสามารถร้องตามกันได้อย่างแน่นอนนะฮะและเพลงนี้จึงเหมาะสมที่สุดกับเพลงของคนอกหักนะฮะอยากจะให้เลิกฟูมฟายเลิกร้องไห้ทิ้งทุกอย่างไปแล้วก็หนีเข้าป่าไปกับพวกเขากันครับ
ฉันให้ไป มี ของหลายอย่าง ถ้าให้ไป ไม่เป็นไร แต่เรื่องของหัวใจ ฉันให้ไป เธอเอาไปเก็บไว้ตรงไหน บางครั้งก็อยากจะรู้ว่าเธอ มีที่ลับคอยเก็บมันเอาไว้ตรงไหนหรือว่าที่จริงแล้วเธอ ไม่เคยยอมรับไม่เคยเก็บมันไว้หัวใจ มีของใครของมัน เธอมาเอาจากฉันไปเพื่ออะไร ถ้าหากรู้ว่าเป็นแบบนี้ไม่ยอมไม่เอาคงถอยเลยดีกว่าไม่ทันดันให้เธอหมดแล้ว มันเจ็บ จะไม่ทนต่อไปไม่งมไม่ง่ายไม่ไหวไปดีกว่าเจ็บใจอยากจะหายไปเข้าป่า บางครั้งก็ได้แต่คิดว่าเธอ ไม่เคยยอมรับไม่เคยเก็บมันไว้หัวใจ มีของใครของมัน เธอมาเอาจากฉันไปเพื่ออะไร ถ้าหากรู้ว่าเป็นแบบนี้ไม่ยอมไม่เอาคงถอยเลยดีกว่าไม่ทันดันให้เธอหมดแล้ว มันเจ็บ จะไม่ทนต่อไปไม่งมไม่ง่ ไม่ไหวไปดีกว่าเจ็บใจอยากจะหายไปเข้าป่า บอกมาอยู่ที่ไหนถามเธอจริงๆเสียใจและเสียดายและไม่ว่ายังเสียตังค์แต่ยังไม่เท่าเสียเธอ
และตอนนี้นะครับถึงเวลาที่เราจะได้รู้อันดับชาร์ตเพลงประจำสัปดาห์ของเรากันแล้วนะครับเพลงไหนจะเป็นเพลงฮิตเพลงไหนจะเป็นเพลงที่จี๊ดโดนใจไปดูกันเลยกับ Beat Hit Top 5 Beat Hit Number 5 นะครับตกลงมา 1 อันดับกับเพลงจังหวะสนุกสนานสไตล์ modern rock นะครับกับเพลงของวง Super Sub กับเพลงนี้เลยที่ที่ไม่มีเรา
เธอ ออกไปไหนสักครั้งฉันไม่อยากต้องทนเดียวดายในห้องเดิมไปที่ไหนให้ไกล ให้มันห่างเรื่องราววันวานที่มีเธอกวนอยู่ในใจของฉันท้องทะเลก็มีเธอในวันวานฟ้าสีครามก็มีเธอในวันนั้นฉันต้องไปพบเจอ ที่ที่ไม่มีเธอ โลกกลมๆก็มีเธอในวันก่อนหรือต้องไปถึงดวงจันทร์จึงจะพ้นฉันต้องไปพบเธอที่ที่ไม่มีเราทั้งสองคน
Beat Hit Number 4 นะครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเข้ามาเป็น New Entry ในอันดับที่ 3 ของเรานะครับแต่สัปดาห์นี้หล่นลงมา 1 อันดับกับเพลงของสาววัย 30 ของพี่อีฟศิระฉายากับเพลงนี้เลย 30 แล้วไง
ใจ แค่ขออย่างเดียวอย่าหลอกกันให้เสียใจ อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเลขสามและตามด้วยเศษเศษประสบการณ์ฉันนั้นก็พอมี ถ้าคบกันดูคงเข้าที่หนึ่งสองก็คงแค่ดูเด็กเลขสามนี่แหละที่ perfect หากมองตากันแล้วเข้าใจ อู้ จะเกิดก่อนแค่ไหนก็คงไม่สำคัญ อยากจะรู้ว่าเธอมองหาอะไรจากความรักเรา ร้อนหรือความเข้าใจบอกเลยว่าหาไม่ง่ายเลยจริงไหม ถ้ารู้
Beat Hit Number 3 นะครับเข้ามาเป็น New Entry ประจำสัปดาห์นี้ของเราด้วยนะครับกับเพลงของคนอกหักที่จะต้องหนีเข้าป่าไปกับ
ฉันให้ไป
The Jukk กับเพลงนี้เลยเข้าป่า
เก็บไว้ตรงไหน บางครั้งก็อยากจะรู้ว่าเธอ มีที่ลับคอยเก็บมันเอาไว้ตรงไหนหรือว่าที่จริงแล้วเธอ ไม่เคยยอมรับไม่เคยเก็บมันไว้หัวใจ มีของใครของมัน เธอมาเอาจากฉันไปเพื่ออะไร ถ้าหากรู้ว่าเป็นแบบนี้ไม่ยอมไม่เอาคงถอยเลยดีกว่าไม่ทันกันในเธอหมดแล้ว มันเจ็บ
Beat Hit Number 2 นะครับตกลงมา 1 อันดับแล้วนะฮะกับเพลงไร้ขีดจำกัด ไร้ข้อแม้ทางดนตรี เป็นการรวมตัวกันอย่างสุดขั้วจากวง Blackhead และ Tattoo Color กับเพลงนี้เลย No Jane ใช้โอกาสเปลือง
อยากขอให้เธอกลับมา ก็รู้ว่ามันหมดเวลา ความรักไม่อาจย้อนมันขึ้นมา เจ็บปวดเท่าไรก็ต้องยอมให้มันเป็นไป ไม่มีอีกแล้วหรืออ้อมกอดเธอ คนที่เคยเข้าใจ อยากจะนึกย้อนเวลาให้รักคืนมาก็สายไปแล้วใช่ไหม หนึ่งชีวิตนี้ที่มันขาดเธอ ฉันเองเพิ่งเข้าใจ โลกที่อ้างว้างเดียวดายก็เหมือนจะตายมันสมควรแล้วใช่ไหม หรือฉันใช้โอกาส
จบไปแล้วนะครับกับการรายงานอันดับชาร์ตเพลงประจำสัปดาห์นี้ของเรานะฮะเป็นยังไงกันบ้างจี๊ดโดนใจแล้วก็ฮิตโดนใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่า ส่วนสัปดาห์หน้านะครับอย่าลืมมาติดตามกันได้เลยว่า อันดับเพลงไหนจะขึ้น อันดับเพลงไหนจะลงเพลงไหนจะเข้ามาเป็น New Entry ของเรานะครับติดตามได้เลยใน Beat Hit Top 5 เป็นยังไงกันบ้างครับกับข่าวสารในวงการเพลงไทยที่ไผ่นำมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับรู้กันนะครับใครที่ไม่ได้ดูรายการของเรานี่นะครับถือว่าคุณเนี่ยได้พลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณไปเลยเพราะนอกจากจะได้ดูรายการของเรานะครับที่มีสาระเนื้อหาข่าวเยอะแยะมากมาย ยังจะพลาดดูพิธีกรหน้าตาดีแบบนี้ด้วยนะครับแต่นี่ไม่เกี่ยวกันแต่อย่างใดนะฮะสามารถดูรายการของเราย้อนหลังได้เลยนะครับรีรันวันพรุ่งนี้ 11 โมงตรงหรือนะครับเข้ามาดูรายการของเราย้อนหลังได้เลยที่ Official YouTube นะครับอ๋อยังมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับสามารถดูเราออนไลน์ผ่านทางลิงก์ล่างนี้เลย แล้ววันนี้ผมไผ่ปฏิพัฒน์ช่วยเจริญหมดเวลาลงแล้วนะครับ สามารถติดตามรายการ NewsBeat จังหวะจีจีจี๊ดของคนฟังเพลงได้ใหม่ ทุกวันอาทิตย์ 11 โมงตรงทางช่อง The Living Show วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ